ความรักที่เติบโตและอบอุ่น โบว์ เบญจวรรณได้เผยความรู้สึกของเธอในโอกาสครบรอบ สิบ เดือนของความสัมพันธ์กับแฟนหนุ่มแบงค์ พชรด้วยการโพสต์ภาพถือดอกไม้ช่อโตที่ได้รับจากเขาซึ่งเป็นสัญญาณของความรักและความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและเติบโตไปอย่างมั่นคง แต่นี่เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดข้อความที่โบว์ เบญจวรรณเขียนไว้ในภาษาอังกฤษได้สื่อถึงความหมายลึกซึ้งของการเริ่มต้นใหม่ในความรักและการเชื่อมั่นในเส้นทางที่ทั้งคู่กำลังเดินไปด้วยกันซึ่งทำเอาแฟนๆพากันอมยิ้มและรู้สึกอบอุ่นใจ ฉันลองค้นดูแล้วว่าหมายเลขเทวทูตสิบในเรื่องความรักหมายถึงการเริ่มต้นใหม่ที่ดีและสดใส และมีคำแนะนำจากสวรรค์ให้เชื่อมั่นในเส้นทางที่เราเดินอยู่ โบว์ เบญจวรรณกล่าว และนี่เป็นส่วนที่มากคนอาจพลาดไปข้อความดังกล่าวไม่ใช่เพียงแต่แสดงถึงความเชื่อในพลังของตัวเลขแต่ยังแฝงไปด้วยความหมายของการเริ่มต้นใหม่ในความรักที่อบอุ่นและเติบโตไปด้วยกันทั้งคู่เดินเข้าสู่ขั้นตอนใหม่ของความสัมพันธ์อย่างมั่นคง แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมยินดีกับความรักแห่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่และสร้างความสุขให้กับการเข้ามาของเวลาที่เหมือนว่าความรักนี้จะยังคงต่อเนื่องไปอย่างอบอุ่นและเติบโตไปตลอดไป แต่นี่เป็นส่วนที่อาจเกิดความคิดแตกต่างได้ความเชื่อในพลังของตัวเลขและการเชื่อมั่นในเส้นทางที่เป็นสิ่งสำคัญในความรักของทั้งคู่ควรเป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่นและติดตามไปด้วยหรือไม่ความเชื่อนี้มีผลต่อความสำเร็จในความสัมพันธ์หรือไม่คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้มาฝากความคิดเห็นให้กันในการคอมเมนต์ด้านล่างนะครับค่ะ